รค์โยมเอ้ยอย่าไปเชื่อ ข่าวโคมลอยอย่าไปเชื่อมงคลตื่นข่าวไม่มีจริง ในศาสนาเนี่ยบุคคลที่มีอายุมากเนี่ย160 ปีเนี่ยมีคนเดียวในยุคศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่าโคดมเนี่ย ญาติโยมไปเดินไปเชื่ออะไรอามาได้ยินข่าวหลวงพ่อหลวงตาที่ไหนหลวงปู่ที่ไหน อวดโฆษณาว่าอายุ 3,000 ปี 300 ปีโยมก็หลับหูหลับตาไปเชื่อกัน อันอย่างนี้มันไม่มีมูลความจริง และในที่สุดเป็นยังไง ได้รับยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนท่านว่าพยาธิไม่มีได้แก่พระภากุละดังกล่าว นี่เป็นความสุขที่เราจะพึงได้ในภพนี้ชาตินี้ แต่ความสุขอันนี้เป็นโลกิยสุขไม่ใช่ทางพ้นทุกข์นะยังปวดแข้งปวดขาปวดหัวปวดเอวถ่ายไม่ออกนี่มีอยู่